เย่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  เย่เย่เย่
แม่กับบริสุทธิ์
เย่จะได้กินข้าวเองค่ะ
บอกว่าเอาไว้กินต้นไม้เจ้าไหมล่ะ
งำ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 โอ
เราก็ลองกินส้ลัดแล้วลองกิน
เย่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 
นี่ล่ะที่ขายดอกไม้ เบิดแห้งกินตัวหนึ่งให้น้องกินผู้เดียวตัวหนึ่งได้ค่ะ
ว่าถ่ายรูปเหรอ
วิดีโอครับเย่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 
โอ้ยว่าต้องมองข้างๆก็ต้องไม่เห็นเลยอะ
อือฮะ
มืดตื้อเลย
อ่ะกินข้าวกินเองลูกน้องข้าวกินเอง
มืดตื้อเหมือนดับเลยอะ
เพิ่งพูดแทรกใส่เขาเขาบอกว่าถ่ายวีดีโอ
น้องข้าวกินเอง โอ้ยคำใหญ่เกินไปไหมลูกคำใหญ่เกินไปหรือเปล่า คำใหญ่เกินไปหรือเปล่าคะ เย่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 
น้องยูทูบคลิปเลย เดี๋ยวทำเลย้
อือหือโอ ย
เวลา แล้วนะเปิดเบอร์ต้นดอกบัว
โอ้ย
เอามาน้ำจิ้มเย็นจิ้มน้ำตัง ตักน้ำเย็นใส่กินหน่อยสิ
ก็
มันมีของกินกันหน่อยมา
โอ้คำใหญ่ไหมเนี่ย
เท้าไหม
ฮะ
โอ้ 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 กินข้าวเปล่าเลยเหรอลูก โอ้ยมันคำใหญ่เกินมันจะติดคอคำเล็กๆ คำเล็กๆคำเล็กๆนั่นๆมันคำใหญ่เกินไปโอ้ยโอเคโอเคโอเค มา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 